Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Skyactiv High Plus ตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า ครับ เราขายเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง สวัสดีทุกท่านครับ ผมเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับผม ร้านที่ขายแต่รถสวย ราคาถูกรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ซื้อที่นี่วางใจสบายใจได้เลยนะครับ ร้านเราไม่หนีไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับ ด้วยมาตรฐานยาวนานกว่า สามสิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ คันนี้นะครับผม ราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษถูกสุดๆ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นเองนะนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดกับดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้เลยนะครับนะคันนี้มาด้วยสีแดง เรียกว่าสีแดงเข้มเลยทีเดียวนะครับนะมาด้วยล้อแม็กอลลอยนะครับอ่าสีเทานะครับผมอ่าสวยมากครับคันนี้ใครได้ไปนะครับ ไม่พลาดเลยทีเดียว รถสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว High Plus นะครับ เป็นตัวท็อปนะนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ภายนอกนะครับ อันนี้คือสภาพที่เข้ามาเลยนะครับ เรียกว่าสภาพผมให้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ นอกนั้นก็จะมีรอยขีดๆข่วนๆการใช้งานโดยทั่วไปนะครับผม อุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไม่มีครับคันนี้นะนะครับ ขัดสีส่งรถได้เลยนะครับคันนี้เนาะโอเค มาด้วยกุญแจแบบอัจฉริยะมาครบเลยนะครับสองดอกนะครับคันนี้นะอ่าใครได้ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูภายในด้วยกันนะครับ ก็คันนี้นะครับก็เขาเรียกว่าปุ่มอ่า keyless นะฮะก็สามารถเปิดปิดนะครับ นี่จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เอากุญแจไว้ในกระเป๋านะครับ แล้วก็เปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าอ่าตัว High Plus นะครับผมภายในเนี่ยนะครับ ก็จะค่อนข้างพิเศษเนาะเพราะเป็นตัวท็อปนะฮะจะเป็นเบาะหนังผสมกำมะหยี่นะครับ ที่เห็นอยู่นะคือเบาะหนังผสมกำมะหยี่นะครับ ผมแล้วก็แถบข้างๆตรงนี้นะครับนะจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเนี่ยคอนโซลตรงนี้นะจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเนี่ยนะครับอ่ามันจะเป็นรุ่น High Plus นะครับคันนี้นะนะครับตัวท็อปนะครับ ภายในสวยครับ ภายในสวยภายนอกงามกันเลยทีเดียว มาด้วยพวงมาลัย multifunction นะครับ มีระบบ Cruise Control เรียบร้อยนะคันนี้มี Cruise Control เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็ multifunction ตรงนี้นะครับ ต่างๆนะครับ i-Stop นะฮะระบบหยุดรถนะฮะกันลื่นต่างๆนะครับ นี่ตามสไตล์ของ Mazda สวยนะครับ ปุ่มควบคุมเขาเรียกว่ามีเดียเนาะนะครับปุ่มควบคุมมีเดียต่างๆนะครับ สวยครับ รับประกันนะฮะไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซื้อไปจากที่นี่สบายใจได้เลยครับผมนะฮะยินดีรับคืนแล้วก็คืนเงินให้อีก หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะครับและนี่คือมาตรฐานของเรานะครับ โดยทุกวันนี้นะเราก็ร่วมมือกับ Good Spectre นะครับนะฮะเรียกว่ามาตรฐานของญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับ มาตรวจสอบรถแล้วก็ให้เขาเรียกว่าให้การ warranty นะครับ ว่าร้านเราเนี่ยขายรถสวยนะครับนะนี่นี่คือ High Plus นะครับ ก็จะเป็นแบบสีดำนะครับ มีสีน้ำตาลนะครับ แถบๆเข้ามาด้วยนะครับว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ กระจกต่างๆนะครับเป็นแบบออโต้นะครับทั้งสี่ประตูนะครับโอเค มาฮะเรามาสตาร์ทเครื่อง กันสักหน่อยมาดูกันนะครับ เหยียบเบรกครับกดปุ่มกดสตาร์ทครับ เพียงเท่านี้ รถเราก็ใช้งานง่ายเลยทีเดียวนะครับ มาด้วยหน้าจอแบบสัมผัสนะนะฮะเจ็ดนิ้วนะครับผมตามสไตล์ Mazda เลยนะครับ คันนี้แอร์ นะครับเป็นระบบออโต้ก็ได้ระบบ manual ก็ได้นะครับออโต้หรือ manual ก็ได้นะครับคันนี้ อุณหภูมิก็เลือกเอานะครับเอาหนาวร้อนเย็นขนาดไหนนะครับ อ่ะวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ครับมีกล้อง มองหลังนะช่วยเสริมความปลอดภัยในการขับขี่ให้เราด้วยนะครับผม นะ เกียร์ออโต้ครับหัวเกียร์สวยเลยนะครับคันเกียร์สวยสามารถปรับเป็น manual ได้นะครับ ปุ่มต่างๆนะฮะ อ่าสิบสองโวลต์นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีครบเลยนะครับ นี่ปุ่มตัวเล่นนะครับ ปุ่มตัวเล่นหน้าจอเนาะก็อยู่ที่มือนะครับเรียกว่าเรียกว่าสไตล์ Mazda นะจะเป็นอย่างนี้นะสไตล์ Mazda นะครับสวยนะครับ Cruise Control นะฮะ ผมไป multifunction Cruise Control นะครับก็เวลาขับทางไกลนะฮะไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ เราล็อกนะเราล็อกความเร็วไว้แล้วก็ให้รถมันไปเองนะครับอ่า นะครับก็หน้าจอนะครับมาด้วยแบบทรงสปอร์ตตามสไตล์ Mazda ของเขานะครับมี วัดกิโลเมตรตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เลขไมล์ครับ สี่หมื่นสี่พัน นะครับสองร้อยหกสิบสามกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคันนี้เนาะ นะครับก็ต้องบอกว่ารถสวยราคาถูกเลยทีเดียวนะครับ อ่าจกอ่ากระจกนะมองข้างนะครับก็สามารถพับเก็บได้นะ นี่พับเก็บได้นะครับพับเก็บได้นะครับมี ไฟแสดงสถานะตอนเลี้ยวให้ด้วยนะครับพับเก็บได้ เปิดปิดได้นะครับ ก็กระจกสามารถปรับขึ้นลงนะครับจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับปุ่มตรงนี้ได้เลยปรับขึ้นลงนะครับตรงนี้ นะปุ่ม i stop นะครับก็เวลาเราจอดรถนะครับ ไฟแดงต่างๆนะครับระบบแอร์เครื่องยนต์มันจะหยุดนะครับก็ตรงนี้ก็สังเกตกันนิดนึงนะครับเราเมืองไทยเมืองร้อนนะ <laughs> แล้วตรงนี้ก็จะมีม่านวัดนะครับเป็นอ่าความเร็วนะครับจะขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ เท่นะครับมาได้ขี่แล้วเท่เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องนะฮะดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับนี่จากที่ผมดูนะครับก็เครื่องยนต์นิ่งเงียบนะครับ เดี๋ยวเปิดกระโปรงดูกันนะฮะ เครื่องยนต์นิ่งเงียบเลยทีเดียว โอเค นี่ฮะ เครื่องยนต์สวยนะครับรับประกันนะครับไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีรั่วซึม นะครับ น็อตนะครับไม่มีขยับนะครับคันนี้นะ นะครับ น็อตไม่มีขยับครับ สวยเดิมนะฮะ เครื่องยนต์เดินเรียบสมบูรณ์ครับหนึ่งเครื่องยนต์พันสามนะครับ ก็เรียกว่าให้อัตราไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะครับ หรือตอน เริ่มต้นเครื่องนะครับ ออกสตาร์ทนะครับดีนะครับ ดีกว่าเครื่องพันสองนะครับพันสองจะออกอืดๆหน่อยนะครับแต่เครื่องพันสามเนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยและดูดีนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ นะคันนี้ ใครสนใจครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยครับเซลโยครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ สามารถดูรถได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หรืออยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ เรามีบริการทำสัญญาแล้วก็ส่งพร้อมส่งรถให้ถึงที่เลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ดอกเบี้ยสูงสุดก็คือ สองจุดห้าเก้า นะครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ครับผม ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ